ในวันที่ 11 สิงหาคม 2564 ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกัน ซึ่งดาวศุกร์ที่อยู่ราศีกันนี้มีมาตรฐานดาวเป็นนิจ อ่อนกำลังแถมได้รับมุมหอกจากราหูและเสาร์ทำให้ดาวศุกร์ถูกทำร้าย และจะส่งผลเสียกับคนลัคนาใดราศีใดเรื่องใดนั้นติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับคำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับสวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกกับปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ในวันที่ 11 สิงหาคม 2564 โดยที่ดาวศุกร์ก็คือเลข 6 นะครับผม ยกเข้าไปสู่ราศีกัน ดาวศุกร์ที่ยกเข้าสู่ราศีกันนี้ในทางด้านโหราศาสตร์อินเดียถือว่าดาวศุกร์ได้มาตรฐานดาวเป็นนิจนะครับผมการที่มาตรฐานดาวเป็นนิจเนี่ยทำให้ดาวศุกร์เนี่ย อ่อนกำลังประกอบกับ ดาวศุกร์ได้รับ ดาวเสาร์ที่อยู่ราศีมังกรราหูที่อยู่พฤษภ จะทำมุมหอก ทิ่มแทงมาที่ดาวศุกร์ที่ราศีกันทำให้ดาวศุกร์ที่ ราศีกันเนี่ยนอกจาก เป็นดาวที่มีมาตรฐานเป็นนิจแล้วยังได้รับแสงจากบาปเคราะห์เข้าไปก็ถูกทำร้าย โดยที่ดาวศุกร์อยู่ราศีกัน ถึงวันที่ 6 เดือนกันยายน 2564 แต่สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นนะครับผม เมื่อดาวพุธก็คือเลข 4 นะครับผมยกเข้ามาสู่ราศีกันร่วมกับดาวศุกร์ซึ่ง ดาวศุกร์กับดาวพุธ เป็นคู่มิตรกันในทางด้านโหราศาสตร์โดยดาวพุธที่ยกเข้ามาสู่ราศีกันมีมาตรฐานดาวเป็นเกษตรทำให้ดาวพุธนั้น เข้มแข็งขึ้นมานะครับแล้วก็จะช่วยพยุงดาวศุกร์ขึ้นมาด้วยดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ต่างๆที่มันมีปัญหาตั้งแต่วันที่ 11 เดือน สิงหาคมเนี่ย จะเริ่มดีขึ้นเลยก็คือวันที่ 26 เดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็จะหมดปัญหาทุกอย่างไปเลยก็จะเป็นวันที่ 6 เดือนกันยายน 2564 นั่นเองนะครับ
Wow.
โดยดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามาสู่ราศีกันนั้น ก็จะส่งผลกระทบกับลัคนาใดบ้างนะครับ เริ่มจากลัคนาแรกก็คือลัคนา กัน ดาวศุกร์ที่ยกเข้ามาเนี่ยอยู่ในภพตนุลักษ์หรือเรือนที่1ของคน ลัคนากัน ซึ่ง ดาวศุกร์เนี่ยได้รับแสงจาก ดาวเสาร์ที่อยู่ภพปุตตะ ราหูที่อยู่ภพสุภะ ส่งเกณฑ์มาเนี่ยจะทำให้คน ลัคนาธนูเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความรัก มาจากหนึ่งของเรื่องของผู้ใหญ่บุตรหรือบริวารหรือลูกน้องทำให้เรื่องของความรักหรือเรื่องของการเงินเนี่ยมันมีความกดดันหรือมีความเครียดอยู่ในตัวนั่นเองนะครับผมเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ย มันแปลว่าในเรื่องของการเงินก็ได้เรื่องความรักก็ได้แต่ถ้าอยู่ในเรือนที่หนึ่งอย่างเงี้ยน่าจะแปลว่า เรื่องของความรักเนี่ย ถูกกดดันหรือเครียดมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เป็นไปได้นะครับ คนเกิดลัคนาตุลหลังจากดาวศุกร์ย้ายเข้ามาสู่ภพวินาศของคน ลัคนาตุลแล้ว ย่อมจะทำให้เรื่องของความรักของคนลัคนาตุลในช่วงนี้เนี่ยจะต้องให้ระวังนะครับว่าจะมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องหรือความรักเนี่ยอาจจะต้องห่างกันด้วยในเรื่องของการงานหรือมีอุปสรรคมาจากเรื่องของการงานนั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนาพิจิกหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพลาภะของคนลัคนาพิจิกแล้วให้ระวังจะมีปัญหามาจากเพื่อน สนิทหรือมีปัญหามาจากเรื่องของบุตรบริวารที่จะนำปัญหามาให้โดยเฉพาะในเรื่องปัญหาในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนาธนูหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาสู่ภพกัมมะ ของคนลัคนาธนูแล้ว ให้ระวังเรื่องของการงานนะครับจะมีปัญหามาจากเรื่องของคนรอบข้างหรือว่าเรื่องของรถนะครับหรือว่าเรื่องของสถานที่อยู่อาศัยรวมถึงเรื่องของการเงินหรือเรื่องของการงานเนี่ยให้ระวังว่า จะถูกหลอกหรือถูกลวงด้วยนั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนา มกรหลังจากที่ดาวศุกร์เข้าสู่ภพสุภะของคนลัคนามังกรแล้วให้ระวังว่าเรื่องของการเดินทางไกล จะมีปัญหารวมถึงการเดินทางไปต่างประเทศ รวมถึงเรื่องของผู้ใหญ่หรือคนที่ให้ความช่วยเหลือเนี่ย จะไม่ราบรื่นหรือติดขัด หรือการเดินทางหรือการติดต่อประสานงานเนี่ยอาจจะยังไม่ลงตัวในช่วงนี้นะครับ คนลัคนา กุมหลังจากที่ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ภพมรณะของคนลัคนากุมในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหารวมถึงในเรื่องของการเงินเนี่ยยังไม่ราบรื่นรวมถึงให้ระวังว่าคนรัก จะมีอาการเจ็บป่วยหรือไม่สบายก็เป็นไปได้นะครับ คนเกิดลัคนามีนหลังจากที่ดาวศุกร์ยกเข้าไปสู่ภพปัตตนิของคนลัคนามีนแล้วให้ระวังในช่วงนี้เรื่องของความรักเนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหาระวังจะถูกหลอกเรื่องความรักหรือความรักเนี่ยอาจจะห่างเหินกันในช่วงนี้ นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนาเมษหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพอริของคนลัคนาเมษแล้วให้ระวังในเรื่องของ ปัญหามาจากเรื่องของการเงินที่จะมีรายจ่ายเข้ามาปกติรวมถึงถ้าใครมีหนี้สินอยู่เรื่องหนี้สินหรือเจ้าหนี้เนี่ยจะมีปัญหากับเจ้าหนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมส่วนเรื่องความรักเนี่ยจะมีปัญหานะครับผมมาจากในเรื่องของการงานนะครับผมนั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนาพฤษภหลังจากที่ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ภพปุตตะของคนลัคนาพฤษภแล้วให้ระวังว่า จะมีปัญหา เรื่องความรักมาจากบุตรหรือบุตรหรือบริวารเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของความรักหรืออาจจะมีปัญหามาจากคนที่อายุน้อยกว่านั่นเองนะครับผมแล้วในเรื่องของการเงินเนี่ยให้ระวังว่าเรื่องของการเงินเนี่ยจะเดือดร้อนมาจากบุคคลที่อายุน้อยกว่า นั่นเองนะครับ คนลัคนามิถุนหลังจากที่ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ภพพันธุของคนลัคนามิถุนแล้ว ให้ระวังว่าจะเสียเงินหรือเสียทองมาจากเรื่องของการซ่อมบ้านหรือซ่อมรถหรือคนในครอบครัวเจ็บป่วยนั่นเองนะครับ คนลัคนากรกฎหลังจากที่ ดาวศุกร์ก็คือเลข6นะครับย้ายเข้าไปสู่ภพสหัชชะในช่วงนี้เนี่ยให้ระวังว่าจะมีเรื่องเดือดร้อนมาจากเพื่อนหรือพี่น้อง หรือคนรอบข้างรวมถึงเรื่องของการติดต่อช่วงนี้เนี่ย ไปติดต่ออะไรเนี่ยอาจจะยังไม่ราบรื่นด้วยสำหรับคนที่ค้าขายในช่วงของเดือน สิงหาคมนี้ที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพสัจฉะเนี่ยเรื่องของการค้าขายอาจจะยอด drop ลงไปบ้างนะครับ ลัคนาสิงห์หลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปสู่ภพกดุมภะของคนลัคนาสิงห์แล้วในช่วงนี้เรื่องของการเงินของคนลัคนาสิงห์จะมีรายจ่าย ที่มากกว่าปกติรวมถึงเรื่องรายรับเนี่ยอาจจะพลาดเป้าหรือไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้ก็ขอให้ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับการเสริมดวงชะตาในเรื่องของดาวศุกร์ที่ เป็นนิจในราศีกันแล้วถูกบาปเคราะห์ก็คือเสาร์กับราหูเนี่ยให้แสงถึงนะครับผมแนะนำว่าก็ควรจะทำให้ดาวศุกร์เนี่ยเข้มแข็งขึ้นนะครับโดยดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงของสวยของงาม ให้เราเนี่ย ใช้ดอกมะลินะครับผมแล้วก็ธูปเทียนนะครับผมไปถวายที่วัดนะครับผมหรือบูชาพระ หรือไปไหว้พระแก้วมรกตนะครับผมก็จะทำให้เรื่องของดาวศุกร์เนี่ยมีพลังหรือเข้มแข็งขึ้นมาปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะลดน้อยถอยลงไปนั่นเองนะครับก็ขอจบนะครับผม ดาวศุกร์ที่ย้ายเข้าสู่ราศีกันนะครับผมลงเพียงเท่านี้นะครับยังไงนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ